TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการเรื่องของการเลือก ตัวลำกับการตั้งชื่อนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราก็ มาดูใกล้ๆนะครับ เราก็กดตัวนี้ลงไปนะครับ ทางซ้ายเนี่ยกดลงไปด้านบนทีหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นเมนูคำว่า main นะต้องใกล้ๆนิดนึง โอเคนะครับ เราหมุนมาทางขวา มันจะเป็นคำว่าโมเดล select นะครับ DR Expo นะครับ เราหมุนไปตรงคำว่า model select นะครับ แล้วเราก็กด enter ตอนนี้นะฮะ ไปทีหนึ่ง จะเขียนว่าเป็นโมเดล 6 ถ้าเลื่อนไปก็ 7 8 9 10 เนี่ย หมุนไปได้เรื่อยๆนะครับ จะมีทั้งหมด 10 ลำนะครับ สมมติจะเอาโมเดล 1 กด enter ไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่าดาวน์โหลด ตืดๆๆก็คือเสร็จแล้ว อันนี้กรณีนี้เราจะเอาโมเดลที่ 6 นะครับ กด select หมุนไปเรื่อยๆ โมเดลที่ 6 2 3 4 5 6 แล้วก็กด enter ดาวน์โหลด มันก็จะดึงค่า เอามาให้ พอเป็นโมเดล 6 เรียบร้อย ต่อไปการตั้งชื่อนะครับ เราก็หมุนตัวนี้นะครับ หมุนไปทางขวา หมุนไปเรื่อยๆ มีเยอะนะครับ Set up list enter ลงไปนะครับ มาที่โมเดล หมุนลงมาปุ๊บ ก็จะเป็น model type นะครับ model type คือจะเป็นการเลือกว่าเป็น เล่นเครื่องบินหรือเล่นฮอนะครับ เอาเลยกดลงมานะครับ ก็จะเป็นการเลือกระหว่าง Acro นะครับ ก็คือเครื่องบิน แล้วก็ทางขวาก็เป็นรูปเฮลิคอปเตอร์นะครับ เลือกได้ อันนี้เราเป็นเครื่องบินเรากดลงไป เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้ว เราก็หมุนกลับมาที่ตรงคำว่า list ตรงนี้นะครับ นี่ list นี่ ถ้าหมุนลงมันจะมาข้างล่าง ถ้าหมุนไปทางขวาจะมาทางนี้ หมุนไปทางขวาที่จะเป็นมันจะเป็นเมนูที่หมุนวนไปเรื่อยๆ กด enter ตรง list เพื่อถอยเมนูออกไปนะครับ แล้วก็หมุนลงมา อีกทีหนึ่งจะเป็น model name นะครับ กดลงมาอีกทีหนึ่งกดตัวนี้ นะครับ แล้วก็หมุน ให้ลงมาที่ตรงช่องว่างสีดำนะครับ เราสามารถตั้งได้ทั้งหมด 10 ตัวอักษรนะครับกด enter ลงไป นะครับ มันก็จะเป็นขึ้นมาแล้วที่ ช่องแรกนะครับ การเลือกตัวอักษรเนี่ยให้ใช้วิธีหมุนนะครับ หมุนไปทางขวาหรือทางซ้ายก็ได้ นะครับ เอาตำแหน่งไหน สมมติเอาตำแหน่งแรกกด enter ปึ๊บ เอาละมันจะมีลูกศรชี้ให้ดูว่า เดี๋ยวเรากำลังจะทำที่ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเราหมุนขวาหมุนซ้าย นะครับ มันก็จะมีตัวอักษรนี้มาให้ เราตั้งชื่อว่า airplane แล้วกัน ก็ไปที่ 1 จะเป็นเริ่มที่ตัวเลขนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัว อักษรละ A B C นะครับ เราเลือกอันแรก A กดลงไป นะครับ แล้วเราก็หมุนทางขวาปุ๊บมาตำแหน่งที่ 2 กดลงไปทีหนึ่ง นะครับ ตำแหน่งนี้เราจะเลือกอะไรต่อเราก็หมุน มีตัวอักษรเยอะแยะให้เลือกนะครับ เอา A1 แล้วกัน A1 นะครับ พอได้เสร็จเราก็กด Enter ตั้งอย่างนี้ได้ทั้งหมด 10 ตัวนะครับ ตำแหน่งที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 8 9 10 หมุนมาตรงโอเคนะครับ เรากดลงมา มันก็จะเซฟชื่อ A1 ไว้ เพราะฉะนั้นต่อไปตัวนี้จะตั้งชื่อว่า A1 เรียบร้อยนะครับ เวลาออกจากเมนูก็หมุนไปทางซ้ายขึ้นไปตรงคำว่า list กด enter ทีหนึ่ง หมุนซ้ายขึ้นไปตรงคำว่า main กด enter เรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นเป็นคำว่าโมเดล A1 นะครับ เป็นเครื่องบิน แค่นี้เอง ง่ายๆ สวัสดีครับ